ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระโพธิสัตว์สามจำพวก มาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟัง พระโพธิสัตว์สามจำพวก ในประการแรกก็คือ อุคติตัญญูโพธิสัตว์ นั่นก็หมายถึงว่าพระโพธิสัตว์ผู้ที่มีปัญญาแก่กล้า สามารถที่จะตรัสรู้ได้อย่างรวดเร็ว พระโพธิสัตว์ประเภทที่สองก็คือ วิปจิตัญญูโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ผู้มีปัญญาปานกลาง แต่ก็สามารถที่จะตรัสรู้ได้ พระโพธิสัตว์ประเภทที่สามก็คือ เนยยะโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ผู้มีปัญญาน้อย แต่ก็สามารถที่จะตรัสรู้ได้ การที่ท่านจัดพระโพธิสัตว์ไว้เป็นสามจำพวก ที่กล่าวมานี้ ท่านก็กล่าวว่า ผู้ที่บำเพ็ญบารมีเพื่อที่จะปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้านั้น เมื่อจะได้รับพยากรณ์หรือว่าทำนายเป็นนิยตโพธิสัตว์ จากพระพุทธเจ้า พระองค์ใดพระองค์หนึ่ง ในเวลาที่ฟังพระธรรมเทศนาอยู่นั้น หากปรารถนาหรือว่าใครจะสำเร็จเป็นพระอรหันต์ในชาตินั้น ก็สามารถสำเร็จได้ จะช้าหรือเร็ว ก็สุดแล้วแต่ปัญญาของตนของตน อาตมาภาพจึงนำมาเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง เจริญพร